สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราพาทุกคนนะคะ มาดูร้านค้าส่ง อีกร้านหนึ่งนะคะ พี่เขาเนี่ยมาจากเชียงรายเลยนะคะ ทุกคน ร้านนี้นะคะ เป็นบอนพื้นบ้านนะคะ ทุกคนเยอะมาก ในร้านนี้ประมาณ ห้าพัน ต้นได้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ตลาดนะคะวัดพระเงินเนาะ ค้าปลีกค้าส่งนะคะ ตลาดวัดพระเงินตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู บอนกับพี่เขาเลยข้างใน ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ <laughs> นี่เลยนะคะ นี่เป็นดงบอนสีเลยนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูถามราคากับพี่ๆเขากันว่ายังไงบ้าง นี่นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน นี่ก็จะเป็นบอนไทยๆนะคะ บอนไทยๆ บอนแบบ ไอ้นี้กันเนาะ พี่ต้นอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ แบบนี้ต้นนี้สวยมากเลย
นะครับ
ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยครับ
นี้หนึ่งร้อย เขาเรียกอะไรคะพี่อันนี้ชื่อ ชื่ออะไรเอ่ย
อ่าสาวน้อยครับ
สาวน้อยป่าแป้ง
ครับ
อืม ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคน สวยๆเลยนะ มีพริกกับเกลือไหมคะพี่
ไม่มีครับหมดครับ
หมดแล้ว อันนี้วัวแดงหรือเปล่า พี่ต้นนี้ใช่วัวแดงไหมคะ
ใช่ครับ
ต้นเท่าไหร่เอ่ย
ตัวละร้อยเหมือนกันครับ
ต้นละร้อยนะคะ อุ้ยมันเยอะมากค่ะทุกคน อ่า เดินเข้ามานะคะ ที่ตลาดซอย ที่ตลาดพระเงินนะคะ ท้ายๆซอยเลย จะมีร้านนี้อยู่นะคะ ต้นละร้อยเองนะคะ ต้นละร้อยทุกต้นเลยไหมคะพี่ ทุกคน ร้อยเดียวทุกต้นเลยนะคะ ร้านนี้เลยนะคะ ว้าว ก็ มาเดินดูเดินชมได้นะคะ นี่ อันนี้วัวแดง สวยๆเลย น่ารักน่ารักเลยนะคะ ก็ลองเดินเข้ามาเลือกๆดูนะคะ มาชมได้นะคะ นี่ก็จะมี ต้นไม้ให้เลือกเยอะแยะเลย จะเป็นบอนแบบ บ้านๆนะคะ บอนโบราณเนาะ สวยๆ หนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวเราจะลองเดินดูต้นสวยๆสักต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเลือก หาเลือกดูต้น สักต้นสองต้นนะคะ เดี๋ยว อาจจะมีต้นไหนสวยถูกใจมั่ง ต้นนี้ ต้นนี้ อุ้ยต้นนี้สวยอ่ะ เขาเรียกอะไรเอ่ย พี่คะ ต้นนี้เขาเรียกอะไรคะ ต้นนี้ ต้นนี้สวยมากเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเดินเลือกดูดีๆ อันนี้
ไหน ไม่น่าใช่กระทะ
ทุกคนต้นนี้สวยมากค่ะ นกกระทา นี่นะคะ เดี๋ยวต้นนี้เราจะ จองไว้ก่อนนะคะ สวย จองไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาวัวแดงสวยๆอีกสักต้นหนึ่งนะคะ ร้อยบาททุกต้นเลย นี่ เยอะแยะนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือก เราต้องมาเลือกดูที่นี่เลยนะคะเนี่ย เราก็จะปล่อยๆไว้อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอานกกระทาต้นนี้ไป ไว้ก่อน จองไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาค่อยๆเลือกอีกทีหนึ่งนะคะ พี่เดี๋ยวหนูจองต้นนี้ไว้ก่อน วางไว้นี่
เป็น ประธานเป็นเจ้ากรุง
ต้นนี้น่าจะเป็นนกกระทาแหละหนูว่า สีมันชมพูออกเข้มอยู่
มันมีกระทามก็มีอยู่สองอย่างชมพูกับขาวอ่ะ
เหรอ แบบสีขาวมีไหมคะพี่ ขอดูความแตกต่างหน่อย
ขาวน่าจะ
เดี๋ยวไปดูนกกระทากับพี่เขา ร้อยบาททุกต้นนะคะ ทุกคนแวะเข้ามาดูเลยนี่ร้านนี้ ก็มาเลือกเลือกกันดูได้เลย
นี่น่าจะเป็นขาวเนาะ
อ่าอันนี้นกกระทาขาวใช่ไหม
นะตอนนี้มันเป็นชมพูใช่ไหม
อันนี้มันจะเป็นจุดสีชมพูเนี่ยของที่เราจองไว้
ใช่
นะคะ
นี่เป็นขาว
ทุกคนได้แล้วนะคะหนึ่งต้นหนึ่งร้อยบาท พี่มีต้นไหนแนะนำหนูบ้างไหม
ก็ไม่รู้ว่าเรา
<laughs>
เราชอบแบบไหนครับ
อันนี้อันนี้ก็คือเป็นสาวน้อยป่าแป้งเหมือนกันใช่ไหม
นี่ครับ
นี่
ใช่ครับ อย่างว่าว่าสอง
สาวน้อยป่าแป้ง อืม ลายสวยๆนะคะทุกคน วัวแดง อันนี้ถ้าสมมติว่าหนูเอาไปเลี้ยงอ่ะหนูไม่มีตู้อบก็มันก็ได้ใช่ไหม
ได้เลยทันทีเลยไม่ตาย
ไม่ตายเนาะ
ครับ
แต่ของพี่เขาก็ไปปล่อยไว้อย่างนี้นะ <laughs> ก็แข็งแรงทุกต้นนะ นี่
ยอมเป็นหัว
อืม มันเป็นหัวใช่ไหมคะ
ไม่ตาย
ต้นนี้ ต้นนี้เหมือนเจ้ากรุงอะไรสักอย่าง อันนี้ใช่เจ้ากรุงเดนมาร์กไหม
ใช่ครับ
เนี่ยเหรอ
ครับครับนี่
ไม่ใช่ไกเซอร์ใช่ไหมคะ
นี่คือเจ้ากรุงเดนมาร์ก
นี่ต้นนี้ค่ะ ถ้าไกเซอร์กับเดนมาร์ก
ถ้าเจ้ากรุงไกเซอร์จะเป็นแบบนี้
ไหนขอดูหน่อยค่ะ ทุกคนมาเดี๋ยวพี่เขาจะบอก
นี่ มันคนละจ้ำ
อ๋อ
นี่ มันจะไม่เหมือนกัน
อ่า
เปรียบเทียบ
อันนี้ อันนี้คือเจ้ากรุงเดนมาร์ก
อันนี้เซอร์ อันนี้เซอร์อันนี้เดน
อ่า อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ อันนี้เดน ดูความแตกต่างก็คือ
อ่า มันจะไม่เหมือนกันจุดจ้ำจะไม่เหมือนกัน
สะดือ สะดือ แล้วก็ลายเส้นของของตัวเดนมาร์กจะออกชมพูกว่านะพี่เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็อันนี้ไกเซอร์เขาก็จะเป็นออกสีแดง
ใช่
สีแดงๆ จ้ำจ้ำจ้ำก็จะต่างกันหัวต้นนี้ด้วย ได้แล้วสองต้น เดี๋ยวจะลองหาวัวแดงสักต้นหนึ่ง
ผีเสื้อชมพูไหม
ผีเสื้อชมพูไหนเอ่ย อ๋อแบบนี้
นี่แหละผีเสื้อชมพู
นี่ใบนี้นะคะทุกคน ผีเสื้อชมพู
เดี๋ยวเราโตมาก็จะรู้อะโตมามันจะสวยมันจะใบใหญ่
เหรอ ใบใหญ่ แล้วลายเขาจะเยอะกว่านี้ใช่ไหมพี่
ๆครับลายเยอะกว่านี้
นี่นะคะ เดี๋ยว
นี่คือผีเสื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในดีกว่าเนาะ
ครับ
นี่ทุกคน ผีเสื้อชมพู นี่นะคะ อ๋อ เขาก็จะเป็นใบสีเขียวๆนะคะ มีลายจุดสีชมพู ก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่าผีเสื้อชมพูเนาะ มีต้นเดียวเหรอคะพี่ อันนี้ใช่ด้วยไหม
เนี่ยนี่ก็ใช่
อ๋อ นี่ไง ผีเสื้อชมพู ก็จะมีลายจุดสีขาวสีชมพูสลับกันนะ บางต้น ดูแล้วนะคะ ร้านนี้ใครเอาไปไม่ต้องมีตู้อบก็ได้ เพราะพี่เขาก็เลี้ยงอย่างเงี้ย อาทิตย์ที่แล้วมาก็เห็นอย่างนี้แหละ ก็อยู่รอดได้นะ ผีเสื้อชมพู แบบนี้ สวยๆ เดี๋ยวลองดูต้นอื่นก่อน นี่ทุกคนเดี๋ยวมาดูวัวแดงต้นนี้ สวยๆเลย ดูแข็งแรงด้วยนะเนี่ย มันถ้าเกิดหน้าหนาวแล้วใบมันจะยุบไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
เหรอ
นี่อันนี้ของไทย
ของไทย
ใช่ของจีนนะ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
อืม อันนี้วัวแดง
เปลี่ยนไป ตามฤดูกาลอ่ะแต่ถามตายไหมไม่ตาย
อืม ไม่ตายใช่ไหม
มันจะผลัดใบ
มันก็แค่จะผลัดใบเฉยๆ
ใช่ครับ
คืออันนี้ อันนี้ปลูกจากหัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ผ่าหัวใช่ไหม
ไม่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 เขาไม่ได้ผ่าเราเป็นหัวของเราเลย
อ๋อ แยกหน่อ แยกหัวอย่างนี้เลยใช่ไหม
แยกหน่อมาครับ
มันจะแข็งแรงกว่ากันเนาะ
แข็งแรงกว่ากันเยอะ
นี่นะคะทุกคน อ๋อต้นนี้ด้วยต้นหนึ่ง
ถ้าแยกกับผ่าเนี่ยมันมันจะไม่ไม่เหมือนกันนะของเรานี่จะแข็งหมดนะ
อืม
ถ้าผ่าแล้วมันจะเป็นมันจะเป็นอีกแบบนึงนะ
ค่ะ
มันจะโอยอ่อนนี่มัน ดูฐานแล้วไม่ต้องกลัวหรอกนะไม่มีไม่มีตาย
อืม อันนี้หนูเอาต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง
คือ
อันนี้ก็จะเป็นผีเสื้อชมพูเหมือนกันใช่ไหมนี่
ไหนครับใช่ครับกำลัง
นี่ ทุกคนเบบีมากต้นนี้
กำลังเบบี
ผีเสื้อชมพู เดี๋ยวไปดูต้นนี้ว่ามันคืออะไร หัวแดง ต้นนี้ก็สวยนะ หัวแดง นี่นะคะ อันนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวหนูขอคัดเอาไปเลือกก่อนนะ คัดไว้คัดไว้ก่อน ต้นนี้คืออะไรคะพี่
ดำสตูลครับ
ดำสตูล
บอล
ดำสตูลครับ เราเจอต้นนี้ ต้นนี้ไม่รู้คืออะไร เดี๋ยวถือไปถามเขาก่อน ต้นนี้มันชื่ออะไรนะ
นกกระทา
นกกระทาต้นใหญ่
ครับ
อืม อ๋อ พอเขาต้นโตขึ้นมา มันก็จะเข้มๆแบบนี้ นี่นะคะ
เอาไป
เดี๋ยวเราไปดูฟากนู้นมั่ง นู่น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  คือเยอะมาก เยอะมากจริงๆทุกคน นี่นะคะ ดูกันตาลายกันไปข้างหนึ่งเลยนะเนี่ย นี้ ต้นนี้ ไม่มีลายอะไรเลย พี่คะ ต้นนี้มันคืออะไร ไม่มีลาย นี่แบบนี้ ไม่รู้เป็นนกเป็นอะไร เป็นนกอะไร เป็นไก่อะไรก็ไม่รู้
อีเหนา
อีเหนา
ของใจมันกัด อีเหนาอีเหนามันกัด
อีเหนาโตขึ้นมันจะเป็นลายขาวๆใช่ไหม
ลายขาวๆใช่
อีเหนานะคะต้นนี้
เนี่ยโตขึ้นเป็นแบบนี้ขาวๆเลย
อ๋อ อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมอีเหนาใช่ไหมต้นนี้
ใช่กำลังกัดเลย
อืม ก้านตรงนี้ก้านมันจะลายๆเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อ่า
เมื่อกี้
อันนี้จงอาง
จงอาง
อ่า
นี่เหรอคะ
อันนี้ก็อันนี้ก็จงอาง
มันจะด่างไหม เหรอ แต่ว่าก้านมันไม่เหมือนกันเนาะต่างกัน
อ่า อันนี้ไม่ตัวผู้กับตัวเมียดูมันมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ ต่างกันยังไง อันไหนคือตัวผู้ตัวเมียคะพี่
เนี่ย เนี่ย
อืม
นี่คือตัวผู้
อ๋อถ้าก้านลายๆอย่างนี้คือตัวผู้
มีเกล็ด อ่านี่คือตัวเมีย
ถ้าก้านสีขาวอย่างนี้คือตัวเมีย
ครับ
อ๋อ
อืม ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ใหญ่
อ๋อนั่นไง ดูตอนโต
ใหญ่โต
พอโตขึ้นมานิดก็จะเป็นใบประมาณนี้
อืมแล้วก็ใหญ่กว่านี้
เป็นจงอาง
อืมใหญ่กว่านี้นะ
อืม
พวกนี้มันขาดน้ำไม่ได้นะ
อ๋อ จงอางเนี่ยเหรอคะ เวลาเลี้ยงเลี้ยงเหมือนบัวไหม
เหมือนกัน
อ๋อ พี่เขามาไกลมากนะทุกคน พี่มาจากไหนนะเมื่อกี้ที่บอก มาจากเชียงราย พี่เขามาจากเชียงราย ปึ๊บ แต่เราชอบบัวแดงมากอะ คือมัน มันสวย อันนี้ก็น่าจะเป็นสาวน้อยป่าแป้ง เสียงจะดังนิดหน่อยนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือเมื่อกี้เราเลือกไปแล้ว ทั้งหมดได้สิบต้นนะคะ พี่เขาแถมให้สามต้น ต้นละร้อยบาทนะคะ ทุกคนนี่ เยอะมากนะคะ เป็นบอน อ่าพื้นบ้านนะคะ เป็นบอนพื้นบ้านบอนโบราณเนาะ ราคาก็ จับต้องได้นะคะ ร้านนี้ก็แวะเข้ามาดูนะคะ นี่เลยค่ะ พี่เขาลงไว้ประมาณห้าพันต้นนะคะ นี่ ที่เห็นนะคะ เยอะๆเลยก็จะมี บัวแดงนะคะ มีสาวน้อยป่าแป้ง มีอีเหนานะคะ ที่เห็นเยอะๆเนาะ แล้วก็มีนกกระทานะคะ เพียบเลยนะคะ เมื่อกี้เราก็จัดไปแล้วสิบต้นค่ะ ทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เลือกแล้วเลือกอีกเลือกแล้วเลือกอีกนะคะ เพลินเลยนะคะ ก็ จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ให้เลือกนะคะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้เลยที่ ตลาดต้นไม้ตลาดวัดพระเงินนะคะ เข้ามาดู ร้านพี่เขาจะอยู่ท้ายซอยเลยนะคะ จะอยู่สุดซอยเลย เข้ามาอยู่ฝั่งขวามือนะคะ นี่ แบบนี้เลยนะคะ เป็นดงต้นบอนจริงๆ สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ